สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพวกผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสูงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6โมงเช้าในกรณีที่มีการถ่ายทอด ช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งท่านก็มาดูรายการทบทวน ตี 5ถึง6โมงเช้าได้ หรือไปดูในรายการย้อนหลัง เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็ พิมพ์หา 13 สยามไทย แล้วก็ไปรายการป้องป่วย ท่านก็สามารถดูได้หลายๆเวลาเลยครับนะฮะ ก็เนี่ยฮะเป็นเรื่องที่เล่าให้ฟัง ทีนี้ ในกรณีที่บ้านเมืองกำลังเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่ทราบว่า มันเป็นอะไร ก็มี ข่าวทำเป็นว่าวัคซีนมีปัญหาไม่พอใช้อะไรต่ออะไรนะครับ แต่ว่า ฝ่ายให้ข่าวก็ฝ่ายให้ซะโอ้โหน่ากลัว แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องว่าน่ากลัวยังไง ฝ่ายที่ ทำให้เกิดการสับสนว่าจะได้ฉีดไม่ได้ฉีดวัคซีนมีพอไม่มีพอตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ <coughs> ผมชมเชย ทีมงานหมอพร้อมนะครับ เพียงแต่ว่าผมว่าเขาคงเป็นนักขีดเขียนน่ะแต่ว่าไม่รู้จะชี้แจงยังไง ก็ได้แต่ว่าหมอพร้อมพร้อม แต่หมอพร้อมก็พร้อม เขาเตรียมการไว้ดีครับ ผมว่านะ ตอนที่จะบอกว่า บุคคลที่ ต้องได้รับวัคซีนก่อนเพื่อนเนี่ย ก็คือพวกกลุ่มเสี่ยงโรค7โรค พวกเบาหวาน พวกอ้วน พวกความดัน พวกไต พวกที่ได้รับยา ทำลายภูมิต้านทานร่างกาย และผู้สูงอายุ เขานับเอาตั้งแต่ 60 ขึ้นไปว่าเป็นผู้สูงอายุ คือพวกนี้ถ้าติดเชื้อโควิด -19 แล้ว โอกาสเสียชีวิตสูงฮะ เขาเลยจัดให้ก่อน พอจัดให้ก่อนตอนหมอพร้อมพอเราเข้าไปในหมอพร้อมเขาให้เรานัด ผมนิยมเขาตรงนั้นครับ พอให้บัตรประชาชนไปนะ เขาขึ้นเลย ว่าเราชื่อนี้ นะ โรงพยาบาลที่เรารู้จัก ก็คือโรงพยาบาลที่เราเคยไปรักษาตัวนะครับ ของผมก็มี3แห่งเขาก็บอกว่าจะเลือกที่ไหน พอเราเลือกปุ๊บเขาก็บอกลงทะเบียนเรียบร้อย นะครับก็หายไปเลยไอ้ตรงหายไปเนี่ยครับ ทำให้ คนบางทีไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคอมพิวเตอร์ ก็จะกังวล แล้วก็โดนอย่างนี้ครับ โดนข้อความในหนังสือพิมพ์ในข่าวสารในทีวี กลด่ารัฐบาลเละเทะหมด แล้วก็ ผู้ที่ปรารถนาดีช่วยรัฐบาล ก็พยายามจะแก้ไปนู่นแต่ตัวเองไม่มีความรู้ ความจริงก็ไม่ต้องแก้หรอกครับ ถ้ามีปัญหากับหมอพร้อมก็จะถามหมอพร้อม แต่หมอพร้อมเขาก็บอก นะ ที่เขาบอกหยุด ผมเข้าใจอย่างนี้ครับ นโยบายคือเริ่มต้นเนี่ย มิถุนายนถึงทั้งเดือนเลย เขากะจะ จัดการกับพวกที่มีกลุ่มเสี่ยงและผู้สูงวัยผู้สูงวัยก็เรียกว่าเสี่ยงเหมือนกันนั่นแหละ นะให้จบ แล้วพอเขาได้ตัวเลขมากี่ล้านก็แล้วแต่เหอะ เขาก็บอกว่าหยุด หยุดก็คือ เขาค่อนข้างได้ครบไหม ผมก็รอดูว่าแล้วเขาจะติดต่อกับพวกผมได้โดยวิธีไหน วันนี้ติดต่อได้แล้วครับแล้วก็ เพราะว่าผมไปมือถือผมตัดสัญญาณเข้าหมด ผมก็เข้าไปในหมอพร้อมนะครับ เขาก็หมุนหมุนหมุนเขาบอกว่า ของหมอพร้อมนี่ ต้องปรับปรุงเรียกว่าอัปเดต ก็อัปเดต พออัปเดตครับแล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้ครับ นะครับ เขาใช้ยังไงล่ะ เขาบอกว่า ผู้ที่ใช้งานบัญชีของคุณก็นายสุวัฒน์สินสวง นายสุวัฒน์สินสวงจองคิว ตั้งแต่คราวนู้นนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะพฤษภา ก็ จองคิว สถานที่ ฉีด ก็โรงพยาบาลวิภาราม นะ โรงพยาบาลวิภาราม วันนัด 16 มิถุนายน 2564 เวลา 14 นาฬิกาอันนี้เป็นเวลาที่ผมนัดไว้ตั้งแต่เขา เข้าไปนะครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย จะบอกว่าเขาทำงานดีไม่ดี เพียงแต่ว่าผู้ใช้งานต้องเข้าใจ จะติดต่อคุยกับเขาได้ยังไง มีหลายท่านครับติดต่อเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยแบบผมว่า ผมจองฉีดไว้โรงพยาบาลวิภารามเมื่อเดือนที่แล้วถ้าโทรไปที่วิภารามเขาก็จะเอ๋อนะครับ เขาจะเอ๋อเลยแหละเขาบอกเอ๊ะไม่รู้ คือไม่รู้ว่า คิวที่หมอพร้อมอ่ะ ตัวเลขที่หมอพร้อมคงมีแหละ แต่ตรงวิภารามเนี่ยหมอพร้อมอาจจะยังไม่ได้ติดต่อวิภาราม แต่คราวนี้ครับ เขาบอกว่า ได้ละ อย่างนี้แล้วถ้าใครไปดู ในรายโรงพยาบาลที่ ได้รับ วัคซีนแล้ว เขาจะละเอียดเลยครับโรงพยาบาลนี้ได้กี่หลอดโรงพยาบาลนี้ได้กี่หลอดก็ตามจำนวนคนเลยนะครับ ตามจำนวนคนแล้วเขาก็จะมีป้ายเล็กๆเผื่อฟลุกเขาเรียกเผื่อฟลุก ใครเคยขึ้นเครื่องบินไหมครับ ไม่มีละตั๋วมันเต็มหมด ก็ไปนั่งรอฟลุกคือว่ามีผู้สละสิทธิ์ ไม่ขึ้นเครื่องในขณะนั้นนะครับ แล้วเราอยู่นะเขาก็จะบอกว่า มีที่ว่างแล้วเราซื้อตั๋วเดียวนั้นขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยครับ อันนี้ก็คงเหมือนกันนะ พวกฟลุก ว่าอาจจะมีใครเกิดสละสิทธิ์หรือเกิด เขามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เขามาฉีดไม่ได้ คิวของวัคซีนก็จะเหลือ เขาก็จะเรียก คนที่อยากฉีดมาฉีดเลย นะ อย่างนี้ครับเพื่ออะไร วัคซีนแต่ละหลอดแต่ละหลอดมันมีราคาทั้งนั้นนะครับ แล้วพอเปิดแล้ว อีก6 ชั่วโมงถ้าไม่ได้ใช้มันก็ทิ้งไป เราก็ต้องอย่างนี้ครับนะ เราก็จะต้องได้เข้าใจ ตกลงนี่ผมทำให้ดูว่าหมอพร้อมเขาพร้อมจริงๆแล้วก็จะยืนยันจริงๆก็คือวันนั้นนะครับ วันที่ของผมนะวันที่16มิถุนายน2564ผมก็ไปโรงพยาบาลวิภาราม ก็คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเป็นที่ที่ผมใช้บริการประกันสังคม ที่นี่ ไม่ธรรมดานะ ทำพวกบอลลูนหัวใจอะไรเนี่ยผมไปทำมา1เส้น นะใช้ได้ ก็ เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ คือไม่ธรรมดาก็แล้วกันนะก็เล่าให้ฟังตกลง ใครที่รู้สึกเฮ้ยทำไมรัฐบาลทำอย่างนี้อย่างงู้นเขาทำของเขาแล้วครับแต่ว่าเราช่องทางการติดต่อเนี่ย ติดต่อให้ถูกที่ถูกคน เราติดต่อหมอพร้อม หมอพร้อมตอนนี้นะ หมอพร้อมตอนนี้ บางคนเข้าไปก็จะพบว่าหมุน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  คือมีคนเข้าไปถามกันเยอะ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปหรอกเมื่อกี้นี้เพื่อนเขาบอกว่า เพื่อนเขาส่งมาว่าเขาได้รับ การติดต่อจากหมอพร้อมอย่างนี้แล้วผมก็เลยเข้าไปในหมอพร้อม เขาก็บอกให้ผมปรับ อัปเดต หมอพร้อมพออัปเดตเสร็จเขาก็ส่งข้อมูลในนี้มาให้ผมละ ว่า ยืนยัน <laughs> แปลว่ายืนยันไอ้คราวที่แล้วแปลว่าสมัครคราวนี้ยืนยัน ว่าคิวเนี้ยอย่างนี้เลยไม่เพี้ยนจากที่ยืนยันเลย ก็ตกลง แต่ว่า มันทำให้เรานั่นนิดหน่อย ตกลงเขาจะให้ผมตัวไหนก็ไม่รู้เนาะวัคซีน ถ้าเงื่อนไขเดิมนะเงื่อนไขเดิมเนื่องจากอายุ60ขึ้นเนี่ย ได้รับฉีดแอสตราเซเนกาแน่ ได้แอสตราเซเนกาแน่ แต่ผมอายุมากอะ เภสัชกรแก่ รู้ไม่เยอะรู้แต่เรื่องเก่าๆรู้ว่าวัคซีนที่ทำจากเชื้อตายนะ มันปลอดภัย ปลอดภัยจริงๆมันทำมาตั้งโอ้โหหลายสิบปีแล้วอ่ะใช้เชื้อตาย แรกๆภูมิต้านทานจะไม่ค่อยเยอะ แต่พอบูทเขาบูทชุด2อ่ะ มันจะเยอะเลยทีเนี้ย แล้วตามทฤษฎีเยอะนะ แล้วอยู่นาน เพราะว่า เขาเอาเชื้อเจ้าโควิดทั้งตัว ที่ทำให้มันตายแล้วเอาเข้าไปในร่างกายแล้ว ร่างกายก็สร้างภูมิต้านทานเจ้าเชื้อนี้ทั้งสายเลย ไม่ใช่เฉพาะเจ้า หนามมันนะฮะทั้งตัวโปรตีนของ เจ้าโควิดถูกทำมาเป็นภูมิต้านทานหมด ตกลงมันหลุดเข้ามาเมื่อไหร่ภูมิต้านทานเราก็จะจัดการได้ นะครับ นะ แต่ทีนี้ปัญหาตอนนั้น เมื่อเดือน พฤษภาคม เจ้า ซีโนแวคเนี่ยครับผลการทดลองในผู้ เรียกว่า ทดลองในผู้สูงอายุ มันยังไม่ได้ทำ เขาก็เลยเอากำหนดว่า59ลงมาถึง18ใช้ได้แต่ว่าสูงจากตรงนี้ ยังไม่มีการทดลองที่ยืนยันความปลอดภัยและประสิทธิภาพ แต่เจ้าแอสตราเซเนกามันยืนยันได้แล้วครับ แอสตราเซเนกานี่ใช้ในผู้สูงอายุได้ นะครับตั้งแต่60ขึ้นไปเขาก็เลย ผู้สูงอายุทั้งหมดก็ถูกกำหนดให้ใช้แอสตราเซเนกาหมดเลย แต่เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยครับ ผลก็บอกว่าเจ้าซีโนแวค ผลการทดลองใช้ ในผู้สูงอายุ และตอนนี้ประกาศใหม่นะ ในเด็ก ต่ำกว่า12ขวบก็ยังใช้ได้ อันนี้ไม่ได้มาจากการทดลองนะครับ ผมว่าจีนเขาใช้ในพลเมืองของเขา เป็นล้านล้านคน ใช้แล้วได้ผลไม่มีปัญหา ก็ได้เริ่มไม่ใช่เริ่มได้การรับรองว่าใช้ในผู้สูงอายุได้ และเมื่อ2อาทิตย์เนี่ยกำลังบอกว่าใช้ในเด็กได้ด้วย ก็อ้าวเป็นเรื่องของเขา ทีนี้เรื่องเขาก็เรื่องอย่างนี้ครับ ปรากฏว่า คุณหมอรุ่นราวแถวแถวผมนะครับ พาคุณพ่อไปฉีด คุณพ่ออายุ 93 ตามนัยยะก็ต้องฉีดแอสตราเซเนกาสิ ใช่ไหม อุ้ยท่านฉีด ซีโนแวคให้พ่อ แล้วท่านก็บอกว่า ตอนนี้ซีโนแวคใช้ได้ละ แล้วผมรู้สึกว่าเชื้อตาย ผมชอบเชื้อตาย ท่านไม่ได้ว่าปลอดภัยกว่าแอสตราเซเนกานะ ท่านบอกว่าชอบ ท่านชอบเชื้อตาย ท่านก็ฉีดให้คุณพ่อ ของท่าน แล้ว ท่านก็ฉีดต่อด้วยนะ ก็แปลว่า พวก เภสัชกรอายุรุ่นผมหรือคุณหมอรุ่นผมเนี่ย ก็คง ได้รับ ความรู้อย่างเนี้ย ว่าเจ้าวัคซีนจากเชื้อตายมันปลอดภัยกว่าใครๆไม่ใช่ปลอดภัยคือสมัยเราเรียนน่ะ ก็มีแต่อันนี้ครับ นะ แล้วเสร็จแล้วมาถึงแอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกานี่เป็นวัคซีน ที่ เอามาจากการเหนี่ยวนำ เอามาจากเหนี่ยวนำคือเราไปเอาเจ้าไวรัสที่อยู่ในลิงนะครับ เป็นตัวพา เจ้าหนาม ของ ซีโนแวคไม่ใช่ พาเอาหนาม ของเจ้าสปุตนิก19เนี่ยไม่ใช่เอาอีกแล้วพูดผิดเรื่อยเลย เอาของ เจ้า โควิดโคโรนาไวรัส19เอาหนามมันเนี่ย โดยเอา ไวรัสของลิง พาเข้าไป นะครับ วิธีนี้ ก็ปลอดภัยมากนะครับ ตอนนี้ <coughs> ยาแก้ไข้หวัดทั้งหลายเนี่ย ใช้วิธีนี้หมด ใช้วิธีนี้หมดนะครับ คือเอาเจ้า วัคซีน ไม่ใช่เอาเชื้อบางส่วนของเจ้า โควิด -19 เนี่ยโดยเฉพาะเอาส่วนหนามมันเนี่ยพาตัวเข้าไป แล้วก็ใช้ วิธีนี้เราทำกับไข้หวัด พวกโรคซาเราก็ใช้วิธีนี้ มันก็ปลอดภัยดีปลอดภัยดีคืออะไรครับ ยังไม่ขนาดตัดต่อพันธุกรรม ยังไม่ตัดต่อพันธุกรรมซึ่ง ถ้าคนสมัยใหม่เขาไม่กลัวนะ คนสมัยใหม่เขาไม่กลัวหรอกแต่ว่าคนสมัย เก่าเขาก็จะมอง ว่าเจ้า วัคซีนตัวใหม่ใหม่ที่สุดในโลก เพิ่งค้นพบเมื่อปีนี้เองนะครับ เขาเรียกว่า Messenger RNA อันเนี้ย มามีการเขาเรียกว่าปรับแต่งพันธุกรรม พวกที่แบบพวกผมนะครับพวกหัวเก่าก็เอ้ย ไอ้อย่างนี้มันไอ้นั่นนะเว้ยนะ มัน GMO นี่หว่าปรับแต่งพันธุกรรมนี่หว่า เราร่างกายมันไม่รู้จักมันจะเอาออกยังไงเนาะ ใช่ไหมเราก็ ชักลังเลลังเล ใช่ไหม ก็เนี่ย ก็เอา ก็ว่าไงก็ว่ากัน ก็ตกลง ในระหว่างผู้ที่ รู้แบบพวกผมเนี่ย เภสัชกรเก่าๆเนี่ยครับเราก็จะรู้ว่าเอ้ย ไอ้วัคซีนเนี่ยแบบ เชื้อตาย ทำมาหลายหลายสิบปีละปลอดภัยมากๆนะ โจ้ ของแอสตราเซเนกาก็ ไม่ได้ อันตร ไม่ใช่ไม่ปลอดภัยก็พอๆกับเชื้อตายละเพราะก็ทำมาจาก การเอา ไวรัสของลิงนะครับ เป็นคนพาเข้าไปในร่างกายนะ เราก็มาบอกว่า ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเวกเตอร์ แอสตราเซเนกาเป็นใช้การ สารพันธุกรรมเอาเข้าไป นะครับก็ไม่เหมือนกับ Messenger RNA ของ Pfizer Moderna นี่ เป็น Messenger RNA โดยเอาสารพันธุกรรม ตัดแต่งแล้วฉีดเข้าไปตรงๆเลย นะ <coughs> อาการข้างเคียงวันข้างหน้าไม่รู้แต่ว่าออกฤทธิ์ตอนนี้ดีมากนะครับ นะ ก็พวกขี้กลัวก็ว่ากันไป นะ แต่ว่า ในแบบพวกผมนะอายุรุ่นราวแบบผมเนี่ยจะรู้สึกว่าซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนี่ยครับ มันปลอดภัยมากสำหรับผู้สูงอายุและผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง นะครับ ก็ต้องอย่างนี้นะว่า <coughs> ไม่ใช่ว่าจะไปโจมตีเจ้า Messenger RNA นะ Messenger RNA นี่เป็น วิชาการใหม่เอี่ยม ฉีดปุ๊บภูมิต้านทานขึ้นสูงปิดเลยนะ ก็อ้าว ก็ให้รู้ว่า เอาละเราจะใช้แหละนะครับ สำหรับ <coughs> พวกที่จองในหมอพร้อม ที่เขาทำไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภานั่นน่ะ แทบจะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย ในกรุงเทพนะต่างจังหวัดผมไม่ทราบ แล้วตอนนี้ก็ยืนยันแล้วอย่างที่ ผมให้ดูอันนี้ไงนะ เนี่ยของผมนายสุวัสดิ์เขาให้แล้วคิวตามนั้นเป๊ะเลยไม่มีเปลี่ยนคิวเลยโรงพยาบาลเก่าที่เดิมนะครับ ฮะ เสร็จแล้วเราก็มาบอกว่า แล้วถ้าสมมติว่าMessenger RNA จะลองดูหน่อยไหม <laughs> ก็มาพูดกันหน่อยก็ได้ครับ ทีนี้ เราก็ต้องรู้ว่าการสร้างมันน่ะโปรตีนเนี่ยโปรตีนน่ะ การสร้างโปรตีนของร่างกายเราเนี่ย สร้างจากอะไร จากตัวใหญ่ในโครโมโซมของเราเขาเรียกว่า DNA นิวเคลียสในไข่แดงใน DNA มันจะ ก๊อปปี้บางส่วนของ DNA ออกมาเขาเรียกว่า RNA เจ้า RNA เนี่ยมาอยู่ในไข่ขาวนะครับอยู่ในไข่ขาว แล้วมันก็จะเป็นต้นแบบ นะตอนที่มันมาก็จะมีตัวดึงมาออกมาครับ Messenger RNA คือเอาสารพันธุกรรมที่อยู่ใน RNA นะมาก็ลอก ก็ทำ Copy เลย Copy ออกมาก็จะได้ไวรัสเหมือนกับ RNA ทุกเหมือนกันเลยแล้วก็เอามา อันนี้แหละครับร่างกายก็จะมา Copy ทำภูมิต้านทานเยอะแยะหมดเยอะแยะหมดนะครับ ทีนี้ มันก็ทำได้เร็วแล้วก็โอ้ประสิทธิภาพยอดเยี่ยม ถ้าเจ้า สารแปลกปลอมมาเหมือนกับ RNA ที่เราสร้างนะมันก็จะ ต่อสู้กันได้อย่างดีงามเลยนะ ทีนี้ พอมาอย่างเงี้ย ความที่ จะผิดพลาดอะไรมันคงยากนะครับ ภูมิต้านทานก็จะสูง แต่ทีนี้ประสบการณ์จากเจ้าโปรตีนที่เราใส่เข้าไปในร่างกายแล้วเกิดการผิดเพี้ยนเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวอื่น ตัวสารพันธุกรรมตัวอื่นเนี่ย เขาบอกว่าใช้ไปเนี่ย นานๆเข้าไอ้เจ้าตัวนี้มันอยู่ในร่างกายมันไม่ไปไหน มันไปเป็นต้นเหตุ ให้เกิด โรคปาร์กินสัน โรค ความจำเสื่อมได้ นะก็ไม่เป็นไร เราก็ตามไปดู3 ปี 5 ปีข้างหน้านะ ก็ <coughs> ให้รู้ว่า ข้อกังวลของเรามีนิดเดียวแค่นั้นแหละว่าเจ้า Messenger RNA ไม่เคยใช้มาก่อนในโลกนี้นะ การเอา RNA ตัวนี้เข้าไปในร่างกายนี่มันจะต้องเสถียรมากๆเลยนะ เสถียรมากๆเพราะว่า ไวรัสที่เราจำลองขึ้นมาให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานยังไงยังไงเราก็ ต้อง เอาใจวางไว้หน่อยว่าเสถียรภาพมันอาจจะไม่ดี การเอา messenger RNA เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยนะ ต้องเอา ไม่ใช่ฉีดธรรมดานะ ต้องฉีดแบบพิเศษพิเศษหน่อยนะ แล้วก็ให้รู้ว่า เราจะต้องดูแลมันหน่อย บริเวณที่ฉีดอาจจะร้อนบวมแดงมากกว่าคนอื่น นะครับ ทีนี้ พอเข้าไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันใช้ได้แหละ นะ เจ้า Messenger RNA ตัวนี้ ก็จะป้องกันโรคได้เร็ว ฉีดเข้าไปสัก 20 วันมันก็สร้างภูมิต้านทานเยอะแยะละ เจ้าซีโนแวคอาจจะต้องมากกว่า 20 วัน นะครับ แต่พอฉีดเข็มที่ 2 แล้วทั้ง Messenger RNA และ ซีโนแวคเนี่ย มันจะเหมือนกัน ภูมิต้านทานมันจะเหมือนกัน แล้วก็ต้องมาเล่าให้กันฟังหน่อยนึง นะครับ ว่า ฉีดแล้วไม่ใช่เราไม่สามารถเอาเชื้อไปแพร่คนอื่น เราเอาเชื้อไปแพร่คนอื่นได้ด้วยนะครับ แต่ตัวเราเองเนี่ยถ้าป่วย บาดเจ็บสาหัสไม่ค่อยเป็น ครับ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ